สวัสดีจ้าทุกคนพบกับบอสซัมอีกแล้วจ้า
ฮัลโหล อ่ะมาต่อกันที่ลูกสาว
ลูกสาวตึกฟ้า
กับสาวๆ
ไอ้เม
NMIXX
เชนอัพ
Change Up นะวันนี้ยังไงเอ่ย
เออ คือชีกลับมาแล้ว
ช่วงนี้เห็นบ่อยๆนะ
เออเห็นบ่อย
ช่วงนี้เห็นบ่อยนะเพราะว่ากรณีเพิ่งปล่อย pre-release มาใช่ไหม
เดี๋ยวนี้คือตึกฟ้าคือปล่อยมารัวๆ
เขาไม่เคยหยุดนะ
เออ เขาไม่เคยหยุดเลยจริง
เออ ซึ่งรอบนี้น้องสาว NMIXX มากับเพลงที่มีชื่อว่า Dash
ๆ Dash เป็นไตเติล
เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเขากลับมา mix pop อีกแล้ว
อ่ะ ตั้งตารอ
คือ มันจะเป็นยังไง
เออ
ไปดูได้ไหม
ไปดูเลย
ถ้าพร้อมแล้ว let's go
Dash, I wanna dash, I wanna run it, dash, I
อู้
โอ้
wanna dash, I wanna run it, dash, I wanna dash, I wanna run it, run it, dash.
อู้ อู้
You can be reckless,
โอ้
your romance.
มีความแบบ old school หน่อยนะโอ้
경고일지 몰라. But I don't wanna stop it.
น่าสนใจนะ
โอ้ โอ้
อู้ อู้ อู้เพลงดี อู้คือสักคืออยู่ในหูอู้มาแบบแข็งแรงนะ
เออ
โอ้
โอ้
โอ้โอ้เฮ้
โอ้โห
อุ้ยสวย
ท
อุ้ยสวยช่ำอุ้ยใจดีอู้คือเมโลดี้สวยมากเลยอ่ะ
ำคือฟังง่ายๆเนาะ
คือ taste มาก
I wanna dash, I wanna dash, I wanna
ว้ายมาแล้ว
โอ้
I wanna dash, I wanna run
อู้
dash, I wanna dash, I wanna run it, run it, dash. I wanna run it, run it, dash, I wanna dash.
transition ดีนะ
โอ้
โอ้โอ้
โอ้มาละโอ้
โอ้
โหเป็น Color Fairy Tale ไปเลย
โอ้ นึกถึงตอน o.o เลยอ่ะดีนะ
I just wanna continue my pace. Dash, I wanna dash, I wanna run it.
เอ๊ะ
Dash, I wanna dash, I wanna run it, run it, dash. I wanna run some more.
คือหลอนหูอยู่เด้อ
Dash, I wanna dash, I wanna run it.
อุ๊ย เหมือนตอนเริ่มเลย
เออ
เฮ้ย
เป็นงานไป
คือเป็น feel นะ
เออ
คือเป็น feel อยู่นะ วิเครดิตเก๋นะชอบความแบบฟอนต์แบบชนข้างบนนะ
โอ้ คือมันยังไม่จบเด้อคุณนา
วิ ต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่า เออเออ ดนตรีดีอ่ะ จบของจริง ไม่มีเม็ด
เออ เครดิตยาวเกินคุณนา
อ่าเป็นงั้นไป
อ่ะเป็นยังไงกับ Dash
เรียกได้ว่าเป็น NMIXX Original ที่กลับมาแล้วแต่อาจจะไม่แบบไม่ได้กลับมาแบบตูมคือเราแบบฟังแบบคือเห็นภาพแล้วฟังเพลงแล้วนึกถึงตอนสมัยแบบโอโออ่ะเออคือแบบให้
อืม
feel นั้นเลยอ่ะรู้สึกว่า mix pop กับ NMIXX เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ
ของคู่กัน
ของคู่กันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดฉันชอบ mix pop I love
แต่ส่วนตัวสำหรับฉันเพลงนี้มันยังไม่กินใจฉันเลย
ฉันว่าท่อนฮุกอะมันมีความ
มันมีความ
หลอนหูแบบเหมือนเพลงแทงอะ
เออ
มันให้ feel นั้นอะ
ถ้าใครชอบแทงอ่ะจะชอบเพลงนี้
ซึ่งฉันชอบ
ซึ่งฉันไม่ได้ชอบเพลงแทง
ซึ่งฉันชอบแทงฉันรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเค ส่วนท่อน part อื่นที่แบบที่ไม่ได้ใช่ท่อนแบบบ่นๆอะคือเมโลดี้คือดีคือสวยมากคือฉันชอบอะไรแบบนี้มากรู้สึกแบบฟินหูเข้าใจป่ะเป็น feel เข้าใจป่ะ
ส่วนตัวสำหรับเพลงนี้ของฉันฉันรู้สึกว่าเฉยๆฉันกลับรู้สึกชอบ playlist มากกว่า
ส่วนงาเนี่ยส่วนงา
ซอนยาซอนยาซอนยา คืออันนั้นคือติดหูแล้วฉันฟังทุกวันเลย
เนี่ยอาจจะเป็นการฟังครั้งแรกของเธอ ถึงว่าในรอบต่อไปอาจจะชอบเพลงนี้มากขึ้นก็ได้
รู้สึกว่าพักหลังๆเนี่ยตึกฟ้าคือฉันจะชอบ playlist ทุกวงเลย
อืม
ตั้งแต่ ITZY คือชอบ playlist สุดๆ NMIXX ก็คือชอบ playlist สุดๆเออ
เป็น feel ว่างั้น ชอบเพลงนี้ดีนะสำหรับการฟังครั้งแรกของฉัน
อืม
รู้สึกว่ามันโอเค อาจจะต้องไปฟังหลายๆรอบในส่วนของ MV ยังไงเอ่ย
ตามสไตล์ NMIXX
เป็น feel นะ
เออเป็น feel CG เอยใดก็คือสวย
แต่ part ที่เป็นท่อน bridge ที่เป็นแบบ CG ลอยลอยเมฆอ่ะอันนั้นสวยนะ
ที่เป็น fairy ใช่ไหมเออ
ใช่อันนั้นคืออย่างที่บอกว่านึกถึงตอน MV แบบ o.o เลย คือ feel นั้นเลย
แต่รู้สึกว่ามันยังแบบ ไม่ได้ตะโกนเหมือน o.o แบบ o.o มันรู้สึกว่า
อ่ะ มันซึ่ง
เออแล้ว
แบบ miracle
มัน เออ
เออ
อะไรอย่างนั้น
เป็นลูกเล่นที่เคยเห็นมาแล้วอะไรอย่างงี้คือรู้สึกอ๋อเอออะไรอย่างเงี้ยแต่สวยแบบความแบบสีชมพูเอ้ยใดเอ้ยใด
เอออาจจะเป็นงานไป เออ ก็คือตัด mood กับช่วงแรก
เออ จริงแล้วชอบตอนพอจบ part นั้นปุ๊บสวิตช์กลับมาตึ๊ส
อืม
เหมือนเดิมเลย
ในเรื่องของท่าเต้นเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเต้นก็คือกลุ่มอยู่นะคือฉันเห็นก็คือมีความแบบ
ฉันกำลังประมวลผล
คือมันมีความทะมัดทะแมงขึ้นมันมีความแบบ
อืม
sharp ในเรื่องของท่าเต้นแล้วมีความแบบแข็งแกร่ง ดุดัน feel นั้นก็คือเข้ากับเพลงอะไรเป็น
feel นั้นเออ
feel กับเพลงเออแต่ก็แอบซึ้งอยู่
อ่ะภาพรวมของ Dash เป็นยังไง
ถ้าเต็ม10เนี่ยสำหรับการฟังครั้งแรกฉันให้สักประมาณ 8.5 อ่ะเป็น feel
ฉันให้สัก 6.5
อ่ะเป็น feel
เออ
คือก็ไม่รู้ว่า NMIXX เนี่ย จะกลับมา way นี้แบบ ยาวไหมหรือว่าจะกลับไปแบบ feel Love Me Like That หรือ
พาทิโอคอก
เอออะไรประมาณนั้นอีกหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่าเนี้ยเป็นเสน่ห์ของ NMIXX ที่รู้สึกว่าถ้ามันมาจริงๆอ่ะเขาจะเป็นหนึ่งเดียวเข้าใจปะ
อืม
เขาจะเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น
ที่ทำแบบนี้
เออแล้วมันจะเลิศมากก็หวังว่าแบบเพลงนี้จะประสบความสำเร็จจริง
ก็หวังว่า ก็จบไปแล้วสำหรับ NMIXX ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับเราด้วยจ้า
ๆสวัสดีอันยอง